สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่น และภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนพฤษภาคม ปีงบประมาณ 2568 มีรายละเอียดดังนี้
วันที่ 2 พฤษภาคม เวลา 13 นาฬิกา พัฒนาการจังหวัดมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานประเพณีอัฐมีบูชาจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที พัฒนาการจังหวัดเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการเข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายทุเรียนหลงลับแลหลินลับแล โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมตรอนตรีศิลป์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัด และวันที่ 5 พฤษภาคม พัฒนาการจังหวัดมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริม เป็นประธานในการประชุมผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและเตรียมความพร้อมการเข้าร่วมงานโอท็อป Mid Year 2025 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด วันที่ 7 พฤษภาคม พัฒนาการจังหวัดนำทีมเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมกิจกรรมที่ 1 การ coaching ผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมประจำปี 2568 ณ โรงแรมมีเลียเชียงใหม่ และวันที่ 8 พฤษภาคมมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกสตรีไทยดีเด่น จังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมประชาบดีชั้น 1 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ต่อมาในวันที่ 11 พฤษภาคม พัฒนาการจังหวัดนำทีมข้าราชการเข้าร่วมพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรจังหวัดอุตรดิตถ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงอำเภอลับแล และในวันเดียวกันนี้เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีพัฒนาการจังหวัดมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดเข้าร่วมพิธีเวียนเทียนรอบเจดีย์พระบรมธาตุทุ่งยั้งในกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 ณ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งอำเภอลับแล วันที่ 12 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีพัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอลับแล และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนในสังกัดร่วมพิธีเปิดงานประเพณีอัฐมีบูชาจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำ 2568 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีณวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งอำเภอลับแล วันที่ 13 พฤษภาคม นางสาวนิรชาบัณฑิตชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประชุมคณะกรรมการคัดเลือกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับจังหวัดปี 2568 โดยมีพัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกคนกองทุนร่วมกันประชุมเพื่อประชุมหารือแนวทางการดำเนินงานและหลักเกณฑ์คัดเลือกณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์และในระหว่างวันที่ 14 ถึง 21 พฤษภาคม คณะกรรมการคัดเลือกคนกองทุนร่วมลงพื้นที่พิจารณาคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับจังหวัดปี 2568 ภายใต้โครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนประจำปีในพื้นที่ 9 อำเภอ ต่อมาวันที่ 15 พฤษภาคม นางสาววริศราโสภาค ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชนประจำปีพุทธศักราช 2568 ระดับเขตตรวจราชการ โดยมีพัฒนาการจังหวัดกล่าวต้อนรับและร่วมให้กำลังใจข้าราชการในสังกัดที่ได้เข้ารับการคัดเลือกในประเภทพัฒนากรขวัญใจชุมชน ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านเนินตาตุ้มตำบลบ้านด่าน อำเภอเมืองอุตรดิตถ์
จากนั้นวันที่ 20 พฤษภาคม พัฒนาการจังหวัดร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการภาครัฐจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยระบบคลาวด์กลางภาครัฐณห้องบอลรูมโรงแรมศรีหราชอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และในวันเดียวกันนี้เวลา 13 นาฬิการองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประชุมคัดเลือกผลิตภัณฑ์ KBO ดีเด่นจังหวัดอุตรดิตถ์ตามโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เพื่อพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการพัฒนาจำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ณห้องประชุมร้านแลบัวอุตรดิตถ์และวันที่ 23 พฤษภาคมนางสาวนิรชาบัณฑิตชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายพัฒนาการจังหวัดเป็นประธานการประชุมนำเสนอผลการจัดเก็บ และรับรองคุณภาพข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานระดับจังหวัด โดยมีคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี 2568 ระดับจังหวัดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมสว่างคบุรีชั้น 5 ศาลากลางจังหวัด วันที่ 26 พฤษภาคมมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ และนักวิชาการกลุ่มงานเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในกลุ่มจังหวัดต่อแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง1ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ณ โรงแรมท็อปแลนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองพิษณุโลก ในวันเดียวกันนี้เวลา 15:05 น.พัฒนาการจังหวัด และผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำข้าราชการ และผู้แทนเกษตรกรเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลผลิตภัณฑ์แปรรูปและผ้าทอภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์ณวังสปทุม และวันที่ 30 พฤษภาคม พัฒนาการจังหวัดนำทีมผู้บริหาร และนักวิชาการจังหวัดร่วมงานรัฐพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี 2568 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์
จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่น และภารกิจผู้บริหารประจำเดือนพฤษภาคมแล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป